ตื่นแล้วพี่น้องค่ะตื่นแล้วโอ้ยขอกาแฟก่อน ตื่นมาเข้าห้องอาบน้ำเลยวันนี้นะฮะทีนี้โอ้ยตื่นมามาเจอ โพสต์ของทนายพัฒน์นะฮะเกี่ยวกับลูกเต้าอันเนี้ยอันเนี้ยบอกเลยว่ายายจ๋าไม่คิดมากนะฮะ เพราะว่าเรารู้ด้วยตัวบทกฎหมายเนาะ ว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะห่วงห้ามกันแต่ก็ว่าแหละเพราะช่วงนี้ก็เป็นช่วงงานช่วงการทั้งคู่ด้วยเนาะอันเนี้ยในจุดปัจจัยนะคะออกมาขอโทษแล้ววะจีอืมบ่มีผู้ใดบอกผู้ใดหั่นวะจีด้วยอารมณ์ล้วนๆว่ามันเกินไปวะจีอืมนั่นแหละอารมณ์ล้วนๆนะคะอืมอารมณ์ไม่เก็บทำให้คนที่ตัวเองรักลำบากใจทุกถนัดนะกับสิ่งที่ทำแล้วเอ่ยปากแก้ไขเคลียร์ไม่ได้แต่ส่วนมากเนาะส่วนมากก็จะนิ่งไปแหละส่วนมากก็จะไม่ค่อยมาเคลียร์หรอกนะคะ เนาะ กรรมของการผิดศีลข้อสามมันแรงมากบอกเลยสุดท้ายพังพังพินาศทุกรายว่าสันทนายกล่าวไว้เนาะเออในมาตรานะคะอืมพอปพพมาตราหนึ่งห้าแปดสี่หนึ่ง บิดาหรือมารดาย่อมมีสิทธิ์ที่จะติดต่อกับบุตรของตัวเองได้ตาม ควรแก่พฤติการไม่ว่าบุคคลใดจะเป็นผู้ใช้อำนาจปกป้องเออปกครองหรือ ปกครองผู้ปกครองก็ตามนะไม่มีสิทธิ์ห้ามนะคะเนาะนี่คือความจริงนะคะและอีกอย่างหนึ่งก็ผ่านจาก ขบวนการศาลเนาะรับรู้แล้วก็ช่วยกันเลี้ยงดูเนาะจ่ายช่วย ทุกสิ่งทุกอย่างนะอืมมันไม่มีข้ออ้างใดที่จะทำให้มาเอ่ยมาฟาดมาเหวี่ยงว่าเขาผิดอะไรนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วในส่วนเราเนี่ยบอกเลยนะยายจ๋ายังพูดว่าเราพูดอยู่ในขอบข่ายของตัวเองถ้าเกิดไม่มาเกี่ยวกับตัวเขาแล้วก็ เกี่ยวกับตัวน้อยเราก็ไม่ยุ่งแต่นี่คือคนใกล้ตัวอ่ะเรามันติ่งแต่ไกลนะคะติ่งที่มีหัวใจรักและสงสารและยังอยากเห็นภาพนะย้ำยายจ๋าเนี่ยยังอยากเห็นภาพทั้งสองเอ่อ ใส่ใจเลี้ยงลูกนะมีโอกาสเจอกันส่งลูกให้กันนะคะเหมือนนิสัยของคนยุโรปเพราะเลิกลากันพ่อแม่คือคนอื่นเนาะพ่อแม่คือคนอื่นนะคะอืมไม่ต้องย้ำหรอกว่าพ่อของลูกแม่ของลูกเราคือคนอื่นแต่สิ่งที่เราทำก็เพื่อลูกน้อยทั้งสองนะคะเพื่อให้มีความสุขให้เขามีภาพที่จดจำที่สวยงามถึงแม้จะเลิกลากันก็ตามเพราะนั่นคือหัวใจ เด็กที่ละมุนละไมเรียกร้องหามันไม่ใช่ความผิดของเขาที่อาจจะต้องมาเจอแบบนี้มันเป็นความผิดของคนโตนะคะอืมที่รักษาไว้ไม่ได้เพราะฉะนั้นจุดที่เรารักษา หน้าที่ระหว่างผัวเมียไม่ได้เราก็ต้องมาช่วยกันรักษาหน้าที่พ่อหน้าที่แม่นะใครมีเวลาก็ดูแลกันเพราะวาระ ธุรกิจและชีวิตอยู่ในตารางวิ่งทำงานกันทั้งคู่นะคะเพราะปัจจัยผู้เลี้ยงนะคะอ่าก็ต้องใส่ใจคิดถึงเจ้าตัวเล็กเนาะอ่าเพราะว่าก็อยู่กับป้าตลอดอันนี้กราบขอบพระคุณสำหรับหัวอกคนเป็นย่าอย่างยายจ๋านะพูดจากใจแล้วก็อย่าได้คิด ทำร้ายเจ้าตัวเล็กน้อยๆด้วยคำพูดติเตือนฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนี้ฝากถึงโดยหัวใจนะหัวอกคนที่มีหลานแยกย้ายกันอยู่นะคะเพราะเด็กอ่ะเขาจะจำฝังใจแต่ความสงสัยในในนั่นแหละมันจะทำร้ายตัวเขาเองเพราะเด็กสี่ขวบเด็กบอกเลยเดี๋ยวนี้เด็กอย่าว่าเด็กอย่าบอกว่าเด็กไร้เลียงสาอืมนะส่วนที่จดจำสายเลือดอ่ะเขาเข้มข้นเลือดคือเลือดอืมเลือดคือเลือดนะฮะและการประทับใจอยู่ในใจละมุนละไมของเขาที่คิดถึงอันนี้พูดจากภาพที่เราเห็นถ้าคุณบอกว่าภาพที่เห็นมันไม่ใช่จริงมันเป็นสร้างภาพ ฉันก็เสียใจด้วยเพราะคุณสร้างภาพให้ฉันได้จดจำแต่สิ่งดีๆในมุมของพ่อเขาเสียแล้วนะคะตั้งแต่ต้นเนาะตั้งแต่เขาเกิดนะคะนี่คือจุดปัจจัยที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ถึงจะลบล้างวิดีโอไปนะเอาคำไม่ดีมาใส่มาว่าฉันก็จำอยู่ในสมองของฉันมาแล้วว่าภาพที่พ่อเลี้ยงลูกเนาะร่วมด้วยช่วยกันขึ้นเวทีตั้งแต่ท้องอันนี้ก็เห็นหมดจริงนะคะอ่าในชีวิตแต่นั่นก็คืออาชีพนะนั่นก็คืออาชีพเนาะคนท้องไม่ใช่คนป่วยก็อย่างว่าแหละทำได้ทุกอย่างแล้วก็เป็นความสุขของแม่ๆที่อุ้มตุ้มยายจ๋าก็เห็นแม่ๆหลายๆท่านนะคะที่มีหัวใจเป็นกลางยังรักยังกอดแต่คำว่าอยากให้กลับมาเหมือนเดิมมันมาไกลจนนะอืมความรู้สึกโหยหานะบอกเลยว่าวิดีโอยายจ๋าถ้าย้อนดูตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามกุมภานะคะสตาร์ทวิดีโอแรกเสียความรู้สึกอกหักนั่งร้องไห้กับเขานะคะอืมในเสียใจอืมแล้วก็ยังโอเคในช่วงแรกทำงานร่วมกันไปหากันไปส่งลูกกันยังเป็นภาพอยากให้แม่กอดผัวไว้กอดพ่อไว้อยากนู่นนี่นั่นพร่ำเสมอนะคะในจุดปัจจัยตรงนั้นมันทำไม่ได้มันผ่านมาแล้ววันนี้ต่าง ฝ่ายนี้ก็เจริญรุ่งเรืองนะทำงานทำการผลักดันให้โตเกียวลูกๆมีเงินมีทองนะคะเดินสายยุโรปทุกคนมีมีซีนมีเงินซื้อข้าวซื้อของซื้อบ้านใช้หนี้ใช้สินนะคะสำหรับลูกๆโตเกียวแล้วก็พัฒนาผลงานเนาะภาคภูมิใจในหนึ่งปีสำหรับยายจ๋าบอกตรงๆเลยว่าอยากเห็นผลงานซะมากกว่าหยุด พูดความผิดซึ่งกันและกันเนาะเพราะฝ่ายเราเรายายจ๋าก็ยังใช้ว่าเธอไม่เห็นเหรอเวลาเข้าไลฟ์ว่าเมียน่ะวิดีโอนั้นการเปรียบเทียบฟาดมามีวิดีโอใหญ่และหนักอยู่วิดีโอเดียวอันนี้จริงเพราะมันเกินแรงเกินเบอร์นะนั่นคือเห็นชัดบางคำที่มันไม่ใช่ยายจ๋าก็ใช่ว่าจะเข้าข้างแต่ความเป็นจริงนะที่เห็นเห็นมาเนี่ยเขาทำงานจนไม่มีเวลาจะคิดอ่าบรรดาติ่งแตกอืมติ่งติ่งติ่งแตกติ่งในติ่งใกล้ตัววิ่งไปฟาดไปเหวี่ยงยกคนนั้นนะนักแสดงเพิ่มคนนั้นมาอ่าแล้วก็มาเล่าความเก่าอืมยกแสดงคนนั้นมาก็มาเล่าความรู้สึกนะคะเออฟาดแล้วฟาดอีกกับเรื่องเดิมๆเสียเวลา เออไม่ได้คะแนน เพราะมันพ้นมาแล้ว จุดคำว่าเลิกลาบอกจากหัวใจยายจ๋าเลยนะว่าเราไม่มาพูดถึงแล้วอืมจะเลิกด้วยอะไรหรือเป็นจริงดังที่ปากคุณว่า ฉันก็เข้าข้างคุณไม่ได้แล้ว ถ้าคุณพังตั้งแต่วันแรกนั่งเคลียร์พูดฉะฉะอืม เราหัวอกคนเป็นผู้หญิงย่อมเข้าข้างผู้หญิงแน่นอนแต่วันนี้ผ่านมาหนึ่งปีแล้ว นะกับหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้น ในโลกออนไลน์ให้เราได้เห็นเนี่ยว่ามีอะไรบ้าง วิ่งทวง อยากได้บ้านเมื่อไหร่จะโอนนะทวงกระเป๋าทวงรถนะฮะเดี๋ยวคนนั้นเดี๋ยวคนนี้ขึ้นมานะแล้วก็มาว่าเขาพูดกลับไปกลับมาอ่าไม่มีสัจจะ บอกว่าให้ก็ไม่ให้ไม่โอนสักทีจะรีบไปไหน เออแล้วหนึ่งสิ่งสำคัญอันนี้ก็สุดของสุดมีเข็มเอ ก็อย่างที่ทนายพูดนะอืมถ้าเรื่องเนี้ยไม่จบเนาะหรือเราไม่โอนให้หรือว่าขายไม่จบแบ่งกันไม่จบก็คงจะไม่จบนะฮะอ่ะดูกันไปนะฮะอันนี้คือจุดปัจจัยยี่จ๋าเห็นอยากเห็นภาพที่ต่างคนต่างมีความสุขเนาะมีคู่ใหม่แล้วมีแฟนใหม่เริ่มต้นใหม่ก็มีความสุขไปก็เจริญรุ่งเรืองสร้างงานไปแข่งกันแบบนั้นแล้วก็ส่วนลูกก็เออต่างคนต่างเจอกันได้ไม่ว่ามีแฟนทั้งคู่สมมติเนาะอ่า พ่อพ่อมีเมียใหม่อะมีลูกใหม่ก็เดินไปหากันเด็กๆวิ่งเข้าหากันฝ่ายนั้นมีน้องใหม่มันก็ไม่ใช่ปัญหาของชีวิตเพราะโลกยุโรปเขาเป็นแบบนั้นเวลาของลูกสำคัญนะเวลาของลูกสำคัญอืมยามจำเป็นพ่อกับแม่ต้องมาเจอกันฝ่ายแฟนใหม่ก็ต้องเข้าใจนะคะนี่คืออ่าถ้าคิดถึงลูกจริงๆมันต้องออกมาแบบนั้นทุกคนคิดเห็นเป็นจังใด พร่ำอีกแล้วบ่จบค่อยบ่ได้พร่ำเรื่องเก่าเด้อค่อยภาวนาเรื่องใหม่นะคะเกี่ยวกับกฎหมายเรื่องการลูกเนาะอืม อ่าย้ำหน่อยเคียนหน่อย เสียความรู้สึกขึ้นทูมือทูมือ โอ้จริงๆ เพราะก็ยังอยากเห็น ถ้าไม่มีหลานน้อยนี่เว้ยบอกว่าลำไรดอกบ้องตรงเลยนะ อืม จริงๆ ก็รู้ว่าหัวใจเขาอยู่จุดไหน แต่ อืม ถ้าคนเรานักเลงพอนะฉวดฉวดไปเลย มันสะไม่ได้แล้ว เพราะมันด้วยตัวบทกฎหมายควบคุมด้วยเนาะพินิจพิจารณา อย่าทำให้เสียตัวเองมากยิ่งยิ่งขึ้นไป แล้วคนรอบข้างติ่งแตกติ่งที่รักบอกว่ารักนะฮะ อย่าลากในสิ่งไม่ดีลงให้กับ คนที่ตัวเองรักเลย อันนี้ฝากถึง อืม สงสารเต้าน้อย